พนมเปญบึ้มอีกแล้วค่ะ อาคารพังยับคนสาหัส กำปงสปือเช้าอีกเจอขโมยโผล่กลางวันแสกๆโดนจิกหัวรุมยำกลางวัด จะบอกว่าเป็นคำสาปหรือว่ากาลียุคของเขมรที่นับวันจะต้องพบเจอกับหายนะอยู่ทุกวัน ทั้งภัยพิบัติอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย มากันทุกภาคส่วน สามผู้นำก็ยังต้องขายหน้าโดนเปิดโปงว่าเป็นประเทศแห่งอาชญากรรมอีกด้วยค่ะซึ่งจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกัมพูชาก็ไม่เคยได้พบกับเรื่องดีๆในสักวัน โดยมีรายงานล่าสุดว่าพนมเปญเมืองสำคัญของกัมพูชาต้องเจอกับไฟไหม้อีกแล้ว โดย 26 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา 5 ทุ่มค่ะ เกิดเหตุแบตเตอรี่โทรศัพท์บึ้มในร้านรับซ่อมมือถือในกรุงพนมเปญประเทศเขมร ทำให้คนได้รับบาดเจ็บสาหัส และไฟลุกไหม้อาคารได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่ต้องรีบอพยพคน และช่วยกันดับไฟ ท่ามกลางความวุ่นวายของชาวบ้านที่เข้ามามุงดูเหตุการณ์ค่ะ
Ừ sậy à. Ơi.
ขณะที่กำปงสปือเองก็ไม่น้อยหน้านะคะ เจอกับขโมยกลางวัดกลางวันแสกๆกันเลยทีเดียว โดยชาวบ้านเขมรค่ะช่วยกันจับโจรขโมยสร้อยคอกลางวัด ขโมยก็หวิดโดนรุมประชาทัณฑ์หมู่ แต่ก็โดนจิกหัวไปหลายยกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านเนี่ยเหมือนกับเครียดแค้นอย่างหนัก ทั้งทึงทั้งดึง จะยำให้เละราวกับว่าจะเอากันให้แหลกไปข้างหนึ่งนะคะ โดยโจรที่เห็นเนี่ยก็ตัวผอมๆค่ะ สู้แรงไม่ได้ ส่วนอีกคนนะคะก็ปิดหน้าเพราะว่าอายหนักมาก ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันค่ะ ได้แค่ยืนพูดพูดนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเขมรเข้าสู่กาลียุคที่แท้จริง
แยกแยกลองแยก สายกอไปสายกอใช้ ไปสายกอ จับไปปลีมาจับหาปลีมาหาปลีมา หาปลีมา มือมุกเจ้าใช่ไหม អររត់បានបានរត់ណាណាណា។
ណែจะน่าเสียบ่บ่បានจะก่อนเสียบ่ น่าเสียบ่ บ่บ่ บ่บ่นั่นนี่มือเดียวบ่ บ่นั่นนี่มือเดียวบ่บ่
อย่างไรก็ตามนะคะมีรายงานด้วยค่ะว่าตอนนี้สื่อฝั่งกัมพูชาโวยอย่างหนักกับ2สำนักข่าวหลักอย่างข่าวสดและเดอะเนชั่นปิดกั้นการมองเห็นของคนกัมพูชาส่งผลให้ประชาชนและสื่อของกัมพูชาอ่านข่าวจากไทยไม่ได้ซึ่งสำหรับสื่อกัมพูชามีการมองว่าสื่ออันดับหนึ่งที่นำเสนอเรื่องราวพาดพิงกัมพูชามากที่สุดและเนื้อหาโดนท่านผู้นำหลายครั้งอันดับหนึ่งก็คือเดอะเนชั่นอันดับ2ก็คือข่าวสดเมื่อไม่สามารถเข้าถึงจากประเทศกัมพูชาได้สื่อกัมพูชาจึงโวยมีการอ้างว่าอาจจะแอบนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริงแต่ไม่อยากให้ทางกัมพูชาตรวจสอบเนื้อข่าวได้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นฝั่งสื่อกัมพูชาเองที่สลับปิดกั้นไม่ให้คนไทยเนี่ยอ่านข่าวได้อย่างน้อยนับเฉพาะที่เราเห็นกับตาจากการอ่านข่าวทุกวันมีไม่ต่ำกว่า10ครั้งค่ะ